สวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ ทำตามสัญญานะครับ ของมาส่งแล้วนะ นี่ อันเล็กนิดเดียว ไม่ ผมแลจากภาพ มันเท่าตรงนี้เลยเนี่ย เป็นแบบนี้เลย พอซื้อมา อันเล็กนิดเดียว มันหลอกดาวชัดๆเลย ผมจะมา รีวิวของแล้วนะครับ คือนี่คือ แม่เหล็กแรงสูงนะครับ ไม่รู้ว่าแรงสูงจริงไหม เห็น เอาไป ติดกับ เหล็ก มันก็ ไม่ เห็นติดสูงเลยนะครับ คุณเห็นว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ใช่ไหมครับ มันก็เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ นี่คือรอยที่ผม เล่นแล้วเกิด รอยนะครับ มาเร็วก่อนที่ผมคิดนึก ว่ามันจะมาที่วันที่ 22 โอเค จะทำแล้วนะครับ จะเปลี่ยนรูปร่างได้ หลายอย่างเลยนะครับ อันไม่ได้ติดกันแน่นแบบสายเหมือนกับ ลูกอะไร เหมือนลูกปัด เหมือนสร้อยคออะไรอะไรนะครับ คุณทำเป็นเส้น ยาวๆก่อนนะครับ ทำแบบสี่เหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยมผมยังทำไม่เป็นทีนะครับ สปินเนอร์ก็ทำไม่ได้ คิดค้นแล้วก็ทำ ไม่ได้ หมุนก็ไม่ได้ สปินเนอร์ก็ทำได้นะครับ แต่ว่าผมไม่รู้ว่า มันทำยังไง กล้องไม่ชัด ก็ขอโทษด้วยนะครับ ผมใช้กับโทรศัพท์มือถือนะครับ ถ้ามันติดแบบนี้คุณระวังด้วยนะครับ เนี่ยติด ระวังด้วยนะครับ ทุกคนสงสัยกันดีครับว่าอันนี้ ซื้อเล็กตอนไหน นี่ผมซื้อเล็ก ใหม่ๆเลยนะครับ ซื้อมาตั้ง290 บาทเลยนะครับ ผมมีงบประมาณซื้อนะครับ น้องๆไม่มี งบประมาณซื้อหรอก ผมมันมีเงินตั้ง 2,000 กว่าแล้วนะครับ ไม่ ทุกคนน่าจะไม่เชื่อผมนะครับ เราขอ พาประกอบก่อนนะครับ ทำให้แดก่อนนะ ประกอบแบบไหนเดี๋ยวขอทำให้แดก่อน โอเคนะครับ เนี่ย คุณติดแบบนี้ก่อนนะครับนะ นี่ ผมขอแก้ไขตรงนี้ก่อนมันติดกัน ทำก่อนที่คุณดูจะได้ โอเคแก้ไขกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เอ้าฉิบกายแล้ว โอ้ย นี่ผมยังไม่ชินทีนะครับอย่าว่าเลยนะครับ อย่าติดเหลืองนะ อย่าติดนะเว้ย เหลืองไม่เอานะเว้ย จิบกายไม่เกี่ยวนะ เนี่ยแบบนี้นะครับมา ประกอบแบบนี้ แป๊บนึงเอาอันนี้ออกก่อน คุณเห็นว่าตรงนี้มันมี แม่เหล็กติดอยู่แบบนี้ใช่ไหมครับ ผมก็เอาออกแล้วมาติดตรงนี้ ให้เท่าๆกันนะครับ แบบนี้นะครับ นี่แหละได้แล้วนะครับ แบบเท่าๆกันเรียงกันเป็นแถวแบบนี้นะครับ โอ้ยไหน เนี่ยแบบนี้ ติดกันแบบนี้นะครับ เนี่ย เป็นแบบนี้อยู่ใช่ไหม ก็มาติดแบบนี้ประกอบกัน แล้วก็เล็งกันให้แม่เหล็กมันให้ตรงกันนะครับ น่าจะตรงแล้วถ้า ทุกคน ว่าตรงแล้วนะ ก็ทำต่อไปนะ ของผมไม่มีเหลี่ยมนะครับ ทำเหมือนเดิมถ้ามันมีออกมาตรงนี้ ออกมาตรงนี้เนี่ย เอาดึงตรงนี้มาติดกับ ตรงนี้นะครับ โอเคเดี๋ยว ผม ไม่ต้องใช้ไม้บรรทัดหรอก น่าจะไม่ต้องใช้ไม้บรรทัดหรอกนะ โอ้ยมั่วมาแล้ว ได้อยู่นะ ขอเอาตรงนี้ออกมาก่อนนะ โอเค แล้วก็มาทำด้านนี้ต่อนะครับ ให้มันเป็นสี จุดแบบนี้นะครับ ที่ทำเป็น สี่เหลี่ยมได้นะครับ ไม่รู้ว่าหกเหลี่ยมว่าสี่เหลี่ยมกันแน่ คนน่าจะเรียกว่าสี่เหลี่ยมเดี๋ยวขอผม ไปหยิบไม้บรรทัดก่อนนะครับโอเคนะ โอ้ยโอ้โหไอของเล่นน้อยโอ้ ถ้าคุณยังไม่แลได้ดูโซบล็อก ดีก็ ไปแลกันด้วยนะครับ จะรู้ ในคลิป เลยนะครับ คุณ นับมาสัก18แถวนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 8ถ้าถึง18แล้ว คุณก็มาตัดแถวที่18ออกนะครับ ที่ตัดแถวที่18ออกแล้วนะ โดยไม้บรรทัดก็ได้หรือว่าบัตรที่ไม่ใช้ก็ได้ ถ้าบัตรยังใช้อยู่ถึง ถ้าถูกไม่อะไรกัน จะถูก ก็ข้อมูลผิดพลาดได้นะครับ เดี๋ยวขอแก้ก่อน ทำวิดีโอนะ โอเคนะครับ ถ้า คุณอยากจะเล่นแม่เหล็กแรงสูงนี้ก็ไปที่ Lazada หรือว่าช้อปปิ้งก็ได้นะครับมันจะมีนะครับ มีทั้งสองเลยนะครับ มันจะมาส่ง เร็วที่ผมคิด ได้